ประตูสู่อาณาจักรเร้นลับ บทที่เก้าสิบหกโลกวิญญาณมรณะ ในขณะที่สือมู่รู้สึกใจจมดิ่งลงเขาก็พลันรู้สึกว่าแรงดึงจากด้านหลังเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันจากนั้นร่างกายก็เบาหวิวในทันทีถูกดึงกลับมาอยู่ข้างจุดแสงพลังจิตของศิษย์อาจูในชั่วพริบตาแล้วจุดแสงขนาดใหญ่และเล็กทั้งสองก็รีบเร่งเดินทางต่อไป จนกระทั่งวัตถุยาวเรียวนั้นค่อยๆเล็กลงและไม่มีแรงดึงดูดใดๆส่งมาอีกสือมู่จึงถอนหายใจโล่งอก เขารู้สึกว่าแรงดึงดูดที่หายไปก่อนหน้านี้กลับมาชัดเจนขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เจ้าเด็กนี่โชคดีจริงๆหากมีครั้งหน้าข้าคงไม่มีพลังจิตมากพอที่จะช่วยเจ้าได้ เสียงไม่พอใจเล็กน้อยของศิษย์อาจูก็ดังขึ้น ขอบคุณศิษย์อาจูที่ช่วยเหลือ ซือมู่กล่าวผ่านพลังจิตด้วยความกระดักอายเล็กน้อย จุดแสงที่พลังจิตของศิษย์อาจูแปลงร่างมาสั่นไหวสองสามครั้งดูเหมือนความโกรธยังไม่จางหายแต่ก็ไม่กล่าวอะไร ศิษย์อาจูเมื่อครู่ถ้าข้าถูกดูดเข้าไปในวัตถุเรืองแสงนั้นจะเป็นอย่างไรซือมู่อดไม่ได้ที่จะถามอีกครั้ง ฮึ่มการสำรวจมิติแปลกปลอมที่ไม่รู้จักไม่ใช่เรื่องที่เจ้าศิษย์จอมเวทฝึกหัดตัวเล็กๆจะกล้าคิดมีหลายมิติที่สามารถลบการเชื่อมต่ออาคมบนตัวเจ้าได้อย่างง่ายดายเมื่อพลังจิตหมดลงและไม่สามารถกลับสู่ร่างหลักได้ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรข้าไม่ต้องพูดเจ้าก็น่าจะรู้ดีไปเถอะ ศิษย์อาจูตะคอกอย่างไม่พอใจ ซือมู่ชะงักไปครู่หนึ่งแต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่นเล็กน้อย เมื่อครู่นี้ศิษย์อาจูน่าจะใช้วิชาบางอย่างที่สิ้นเปลืองพลังจิตมาก จึงสามารถผ่านพ้นอันตรายมาได้และจากเรื่องนี้ศิษย์อาจูผู้นี้แม้จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวไปบ้างแต่ก็เป็นคนที่คบหาได้ ตลอดเส้นทางที่เหลือพวกเขาพบวัตถุเรืองแสงที่อยู่ใกล้ๆอีกหลายครั้งแต่ด้วยบทเรียนที่ผ่านมาทั้งสองก็รวมพลังกันอ้อมไปไกลๆทำให้ผ่านพ้นอันตรายมาได้ในที่สุด ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วในที่สุดเมื่อพลังจิตของพวกเขากำลังจะหมดลงพวกเขาก็เห็นวัตถุพร่าเลือนรูปร่างเหมือนก้อนหมอกที่เปล่งแสงสีดำออกมา ซือมู่สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนที่สุดว่าพลังลึกลับที่ดึงดูดเขาให้เดินทางไปข้างหน้านั้นมาจากที่นี่ ถึงแล้ว เสียงยินดีของศิษย์อาจูดังขึ้นในใจของซือมู่ซือมู่ก็รู้สึกตื่นตัวขึ้นมาทันที จุดแสงสีขาวที่พลังจิตของคนทั้งสองแปลงร่างมาก็พลันพุ่งเข้าใส่ก้อนหมอกสีดำที่พร่าเลือนนั้นภายใต้แรงดึงดูดอันมหาศาลนี้ ตูม ซือมู่รู้สึกเหมือนตัวเองได้เข้าไปในก้อนหมอกสีดำนุ่มนิ่มและพลังแปลกประหลาดพลันพุ่งเข้าใส่หน้าจุดแสงที่เขาและศิษย์อาจูแปลงร่างมาก็สถานพร้อมกันแล้วก็พลันแยกย้ายกันไป แสงตรงหน้าซือมู่พลันสว่างจ้าโลกที่มืดมิดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาและตัวเขาเองก็กลายเป็นเงาร่างพร่าเลือนสีเทาอ่อนราวกับเมฆสีดำที่ลอยอยู่ในอากาศ ซือมู่มองไปรอบๆนี่คือโลกที่มืดมิดท้องฟ้าเป็นสีเทาขุ่นมัวตลอดกาลราวกับยามพลบค่ำที่มืดมิดท้องฟ้าสีเทากำลังหมุนวนไม่หยุดดูเหมือนเป็นเมฆและดูเหมือนเป็นหมอก บนท้องฟ้ามีดวงจันทร์สีแดงเลือดสิบสองดวงแขวนอยู่สูงลิบลิ่วแผ่แสงสีแดงเข้มออกมาแต่ไม่ได้เพิ่มความสว่างไสวให้กับโลกนี้แม้แต่น้อยกลับทำให้ทุกสิ่งยิ่งมืดครึ้มและหม่นหมองไร้ซึ่งชีวิตชีวาโดยสิ้นเชิง กลางอากาศเต็มไปด้วยลมมรณะสีดำพื้นดินสีเทาดำเต็มไปด้วยโคลนตมในโคลนสีดำมีฟองอากาศผุดขึ้นมาเป็นครั้งคราวเหนือโคลนนั้นลอยกองโครงกระดูกสีขาวซีดของสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ไม่อาจทราบได้ ลมบ้าหมูกวาดผ่านไปนำพากลิ่นเหม็นเน่าเข้ามาในสายลม สือมู่พยายามปรับตัวให้เข้ากับความรู้สึกกดดันของที่นี่โลกตรงหน้าของเขาเป็นโลกแห่งความตายอย่างแท้จริงสมชื่อ ศิษย์อาจูตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ใดสือมู่มองสำรวจไปรอบๆด้านหน้าพลันมีเสียงต่อสู้ดังอึกทึกครึกโครมดูเหมือนมีจำนวนไม่น้อยแต่มีเนินเขาบังสายตาเขาไว้ สือมู่ใจเต้นระทึกเงาพร่าเลือนที่พลังจิตของเขาแปลงร่างมาสั่นสะเทือนแล้วก็พุ่งออกไปในทันทีเพียงชั่วพริบตาก็บินข้ามเนินเขาไปได้ ทว่าภาพตรงหน้าทำให้เขาตกใจอย่างมาก เห็นเพียงในป่ากว้างใหญ่ไพศาลใต้เนินเขากองทัพโครงกระดูกสองกองกำลังกำลังต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งหนาแน่นจนนับไม่ถ้วนมีจำนวนมากถึง ห้าถึงหก หมื่นตัว โครงกระดูกเหล่านี้ดวงตาเปล่งประกายแสงหิ่งห้อยจางๆบางตัวถือดาบกระดูกขนาดใหญ่บางตัวกำหอกกระดูกแหลมคมบางตัวต่อสู้ด้วยมือเปล่าแม้แต่บางตัวโครงกระดูกก็แตกหักไม่สมบูรณ์แต่ก็ยังคงต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งไม่หยุดหย่อนเต็มไปด้วยความป่าเถื่อน ในกองทัพนอกจากนักรบโครงกระดูกแล้วยังมีสิ่งมีชีวิตพิเศษบางอย่างอีกด้วย อัศวินโครงกระดูกในชุดเกราะดำขี่ม้าโครงกระดูกซอมบี้ที่มีร่างกายไหลเยิ้มและเคลื่อนไหวช้าและสิ่งมีชีวิตแห่งความตายต่างๆเช่นเสือโครงกระดูกงูโครงกระดูก ทว่าในตอนนี้สือมู่ไม่ได้สนใจพวกมันเลย ความสนใจทั้งหมดของเขาถูกดึงดูดไปยังร่างมือหมาสองตัวที่บินอยู่กลางอากาศเหนือสองกองทัพโครงกระดูก เบื้องบนกลางอากาศสัตว์ประหลาดขนาดเท่าภูเขาสองตัวกำลังต่อสู้กันเสียงกรีดร้องที่บาดหูและรุนแรงก็ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะตามลมมรณะที่พัดผ่าน สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเป็นสุนัขศพขนาดมหึมามีขนาด สองถึงสาม จ้างร่างกายขนาดใหญ่เต็มไปด้วยเนื้อเน่าและเต็มไปด้วยหนอนดูน่ารังเกียจอย่างยิ่งแต่ก็ไม่สามารถบดบังพลังอำนาจที่น่าทึ่งซึ่งพุ่งขึ้นมาจากตัวมันได้ สุนัขศพมีหัวสามหัวที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหัวซ้ายเป็นกระดูกทั้งหมดหัวกลางเป็นหัวที่เน่าเปื่อยส่วนหัวขวาเป็นหัวใหม่เอี่ยมปกคลุมด้วยขนสีดำละเอียดไม่เห็นเนื้อเน่าแม้แต่น้อย หัวสุนัขทั้งสามกำลังน้ำลายไหลเหม็นเน่าส่งเสียงคำรามไม่หยุด สัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งเป็นนกกระดูกสีดำขนาดมหึมาร่างกายของมันก็ไม่ได้เล็กไปกว่าสุนัขศพเลยแม้แต่น้อยผิวหนังมีขนสีดำที่เน่าเปื่อยบางส่วนเผยให้เห็นโครงกระดูกสีขาวซีดเป็นบริเวณกว้างปีกกระดูกสีขาวอบลมมรณะที่พัดผ่านไปมาด้านหลังมีหางกระดูกยาวที่เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วส่งเสียงดังบาดอากาศ สัตว์ประหลาดทั้งสองตัวแผ่ออร่าแห่งความน่าสะพรึงกลัวออกมาเหนือกว่าผู้แข็งแกร่งทุกคนที่สือมู่เคยเห็นมามากนักทุกครั้งที่พวกมันหายใจเข้าออกก็ทำให้โครงกระดูกด้านล่างกลายเป็นเถ้าธุลีเป็นกองกอง สุนัขศพสามหัวฉวยโอกาสพุ่งเข้าใส่ในทันทีร่างกายมหึมาของมันรวดเร็วอย่างน่าทึ่งหัวด้านซ้ายก็กัดเข้าที่ปีกข้างหนึ่งของนกกระดูกสีดำอย่างจัง นกกระดูกสีดำหลบไม่ทันก็ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความโกรธจะงอยปากที่คมกริบดุจกระบี่ก็แทงเข้าที่คอของสุนัขศพสามหัวกรงเล็บแหลมคมสองข้างก็ตะปบเข้าที่ท้องของสุนัขศพก่อให้เกิดบาดแผลลึกตื้นหลายแห่งในทันที สุนัขศพสามหัวราวกับไม่รู้สึกเจ็บปวดหัวอีกสองหัวก็กัดเข้าที่ปีกของนกกระดูกสีดำทั้งหมดในขณะเดียวกันอุ้งเท้าหน้าทั้งสองข้างที่แข็งแรงก็ตะปบเข้าที่ร่างของนกกระดูกแล้วหัวทั้งสามก็ออกแรงกระชากพร้อมกัน แครก เสียงดังสนั่น ปีกข้างหนึ่งของนกกระดูกสีดำถูกกัดขาดอย่างแรงทำให้มันเสียการทรงตัวในทันทีแต่จะงอยปากและกรงเล็บของมันยังคงยึดติดกับสุนัขศพไม่ปล่อยสัตว์ฮือมาทั้งสองตัวก็ร่วงหล่นจากกลางอากาศลงสู่พื้นอย่างรุนแรงกลิ้งไปมาอยู่บนพื้น โครงกระดูกหลายร้อยตัวถูกสัตว์ประหลาดทั้งสองที่ตกลงมาจากฟ้าทับจนกลายเป็นกองกระดูกแตกในพริบตากองทัพโครงกระดูกโดยรอบต่างพากันหนีไปไกลๆเกรงว่าจะถูกลูกหลง สัตว์มหึมาทั้งสองตัวไม่สนใจพวกมันเลยยังคงต่อสู้กัดกินกันบนพื้นทำให้ฟ้ามืดดินถล่ม สือมู่ดูด้วยความตกตะลึงในขณะนั้นเงาที่เขาแปลงร่างมาก็สั่นไหวเล็กน้อยดูท่าว่าจะสลายไป ในใจเขาสถานขึ้นมาด่าตัวเองว่าโง่ด้วยพลังจิตของเขาในโลกนี้สามารถอยู่ได้เพียงชั่วครู่เท่านั้นเมื่อครู่ได้เสียเวลาไปไม่น้อยแล้ว บทที่เก้าสิบเจ็ดปลูกฝังเครื่องหมาย เมื่อสือมู่คิดได้ดังนั้นเขาก็ไม่สนใจที่จะดูการต่อสู้ของสัตว์ประหลาดสองตัวกลางอากาศอีกต่อไปสายตาก็รีบกวาดมองไปรอบๆเพื่อหาสิ่งมีชีวิตที่สามารถปลูกฝังเครื่องหมายได้ ทว่าบนพื้นใกล้ๆเขานั้นนอกจากหนอนประหลาดสีขาวอวบอ้วนที่กำลังกระดุกกระดิกแล้วก็มีเพียงโครงกระดูกที่กระจัดกระจายอยู่เท่านั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดที่เคลื่อนไหวได้เลย หนอนพวกนี้มีขนาดเท่าชามดูเหมือนจะโผล่ออกมาจากใต้ดินกินโครงกระดูกที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น หรือว่าสุดท้ายก็ต้องหาหนอนมาปลูกฝังเครื่องหมายจริงๆหรือนี่ เขาคิดอย่างหมดคำพูด ในขณะที่สือมู่กำลังกระวนกระวายใจเสียงดังสนั่นก็ดังมาจากด้านหน้าสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่สองตัวที่เคยพันกันอยู่ก็แยกจากกันในทันทีร่างกายอันมหึมาของสุนัขศพสามหัวไม่รู้ว่าทำไมถึงถูกโจมตีจนปลิวไป นกกระดูกสีดำยืนขึ้นอย่างโซเซหันไปมองปีกที่หักข้างหนึ่งดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธส่งเสียงแหลมดังสนั่นแล้วก็อ้าปากกว้างพ่นพายุหมุนสีเหลืองขนาดใหญ่ออกมา โครมครืน เสาลมสีเหลืองขนาดใหญ่และหนาอย่างยิ่งก็พลันก่อตัวขึ้นพุ่งเข้าชนร่างของสุนัขศพสามหัวที่เพิ่งจะตกลงบนพื้นอย่างรุนแรงทำให้ร่างอันมหึมาของมันปลิวออกไปอีกครั้ง กองทัพโครงกระดูกที่อยู่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากเสาลมสีเหลืองหลังจากพายุทรายพัดผ่านไปโครงกระดูกจำนวนมากก็ถูกลมบ้าหมูพัดขึ้นสู่ท้องฟ้ากระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศทาง ปังปังปัง ทหารโครงกระดูกสิบกว่าตัวตกลงมาไม่ไกลจากสือมู่แตกเป็นเสี่ยงๆในทันทีกลายเป็นกองโครงกระดูกสีขาวโพลนบนพื้นแต่หนึ่งในนั้นดูเหมือนจะโชคดีไม่ได้แตกเป็นเสี่ยงๆทั้งหมดเพียงแค่แขนข้างหนึ่งหักแล้วก็ยืนขึ้นอย่างโซเซ สือมู่เห็นดังนั้นก็ดีใจอย่างมากไม่ลังเลแม้แต่น้อยพลังจิตก็รีบพุ่งเข้าใส่โครงกระดูกที่บกพร่องนั้นและระหว่างทางก็เร่งเร้าวิชาควบคุมวิญญาณอย่างใจจดใจจ่ออัครเวทสีขาวจางๆก็วุบหายไปในหัวกะโหลกของโครงกระดูกสลักลงบนจิตวิญญาณของมัน โครงกระดูกที่บกพร่องดูเหมือนจะล้มอย่างแรงดวงตาเปล่งแสงสีเขียวขนาดเท่าเมล็ดถั่วในเบ้าตาที่สั่นไหวราวกับจะดับลงยอมรับเครื่องหมายพลังจิตของสือมู่โดยไม่มีการต่อต้านแม้แต่น้อย ทันทีที่สือมู่ปลุกฝังเครื่องหมายสำเร็จพลังจิตของเขาก็พลันวุบไหวจากนั้นก็สลายไปในทันทีกลายเป็นกลุ่มแสงสีรุ้งที่เกือบจะโปร่งใสพุ่งออกไปในระยะไกลด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ แสงสีเขียวในดวงตาของโครงกระดูกแขนเดียวก็วาบเล็กน้อยกลิ่นอายแห่งความกระหายเลือดและป่าเถื่อนที่แผ่ออกมาจากตัวมันก็พลันหายไปอย่างไร้ร่องรอย มันยืนนิ่งอยู่กับที่มองกองทัพโครงกระดูกสองกองที่ยังคงต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายด้วยความสับสนเล็กน้อย ครู่ต่อมาโครงกระดูกแขนเดียวก็พลันหันหลังแล้วเดินไปทีละก้าวในทิศทางที่ห่างจากสนามรบ ในห้องลับใต้ดินที่พักของศิษย์อาจูร่างกายของสือมู่ที่นั่งขัดสมาธิอยู่ก็สถานขึ้นแล้วก็ลืมตาขึ้นมาอย่างกระทันหันพลังจิตของเขากลับคืนสู่ร่างกายแล้ว เขาถอนหายใจยาวพลังจิตของเขาดูอ่อนล้าเนื่องจากการสูญเสียพลังงานมากเกินไป แต่ในดวงตาก็ฉายแววยินดี สามารถสำรวจโลกต่างมิติได้สำเร็จในครั้งแรกและปลูกฝังเครื่องหมายพลังจิตได้สำเร็จแม้จะเป็นเพียงโครงกระดูกแต่ก็แข็งแกร่งกว่าหนอนอะไรพวกนั้นมากย่อมเกินความคาดหมายไปมากแล้ว สือมู่ค่อยๆหมุนเวียนวิชาเนตรวิญญาณลึกล้ำพลังจิตที่เหนื่อยล้าก็ค่อยๆฟื้นตัว ครู่ต่อมาชายอ้วนจูที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามร่างกายอวบอ้วนของเขาก็สถานอย่างแรงแล้วก็ตื่นขึ้นมาเช่นกันใบหน้าอวบอ้วนของเขาเต็มไปด้วยความยินดีเห็นได้ชัดว่าการเดินทางครั้งนี้ได้รับผลตอบแทนมากมาย ดูจากท่าทางของศิษย์อาจูดูเหมือนจะได้รับผลตอบแทนมากมายเลยนะ สือมู่ลุกขึ้นยืนพลางหัวเราะแห่แห่ เฮ้เฮ้ก็พอใช้ได้ เจ้าเองก็ดูอารมณ์ดีดูท่าว่าในเวลาอันสั้นนี้เจ้าจะปลูกฝังเครื่องหมายพลังจิตได้สำเร็จจริงๆหรือศิษย์อาจูหุบรอยยิ้มแล้วกล่าวด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย ศิษย์ได้ปลูกฝังพลังจิตลงในโครงกระดูกตัวหนึ่งสือมู่ไม่ปิดบังกล่าวอย่างตรงไปตรงมา เจ้าเด็กนี่ดูท่าเจ้าก็มีพรสวรรค์ในการเป็นจอมเวทวิญญาณไม่น้อยโครงกระดูกแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตระดับต่ำที่สุดในโลกวิญญาณมรณะแต่ในสถานการณ์ทั่วไปศิษย์จอมเวทฝึกหัดอย่างเจ้าก็ไม่สามารถไร้เวทมนต์สำเร็จได้หรอกศิษย์อาจูลูบคางพลางกล่าวชื่นชมสือมู่ คงเป็นเพราะโชคดีนะครับสือมู่ยิ้มเล็กน้อย ศิษย์อาจูหัวเราะแห่ๆไม่ได้ถามอะไรมากไปกว่านี้กลับเก็บเครื่องมืออาคมบนพื้นอย่างระมัดระวัง ศิลาวิญญาณระดับกลางหลายก้อนที่ฝังอยู่ขอบอาคมในตอนนี้แสงสว่างลดลงมากดูท่าว่าพลังวิญญาณภายในใกล้จะหมดลงแล้ว สือมู่เห็นดังนั้นอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างในใจ นั่นคือศิลาวิญญาณระดับกลางระดับความบริสุทธิ์ของพลังวิญญาณนั้นไม่สามารถเทียบได้กับศิลาวิญญาณระดับต่ำแต่ผลลัพธ์คือศิษย์อาจูใช้พลังวิญญาณเกือบทั้งหมดไปในการทดลองเพียงครั้งเดียว ตอนนี้เขาก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าจอมเวทเป็นอาชีพที่สิ้นเปลืองเงินทอง ดูจากสีหน้าของเจ้าดูท่าว่าจะอยากลองอัญเชิญโครงกระดูกตัวนั้นแล้วใช่หรือไม่ศิษย์อาจูพลันนึกถึงอะไรบางอย่างก็ถามขึ้นมาด้วยรอยยิ้มที่ไม่ยิ้ม ศิษย์อาจูทรงทราบดีขอได้โปรดถ่ายทอดวิชาอัญเชิญในภายหลังสือมู่ชะงักไปครู่หนึ่งแล้วก็ตอบกลับด้วยความกระดักอาย ศิษย์อาจูพยักหน้าอย่างไม่ยืนยันหรือปฏิเสธแล้วพาสือมู่ออกจากห้องลับมายังห้องด้านนอก ชายอ้วนให้สือมู่รออยู่พักหนึ่งแล้วจึงนำสมุดเล่มบางๆเล่มหนึ่งและขวดแก้วโปร่งแสงออกมาจากห้องหนึ่งแล้วยื่นให้สือมู่ ในขวดแก้วเต็มไปด้วยของเหลวสีเหลืองอ่อนและในตอนนี้ก็ยังมีฟองอากาศผุดขึ้นเล็กน้อยมีกลิ่นเปรี้ยวจางๆเล็ดลอดออกมา วิชาอัญเชิญบันทึกไว้ในสมุดเล่มเล็กนี้ขวดนี้คือพิษของจิหลีซีจงจำไว้ให้ดีว่าเวลาใช้ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งหากติดตัวเข้าจะกัดกระดูกของเจ้าให้กลายเป็นของเหลวในทันที ศิษย์อาจูกล่าวเตือนด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ขอบคุณศิษย์อาจูที่ชี้แนะสือมู่เก็บขวดอย่างระมัดระวังจากนั้นก็เปิดสมุดเล่มเล็กออก บนนั้นบันทึกวิธีจัดวางอาคมอัญเชิญอาคมนี้ดูไม่ซับซ้อนเกินไปสือมู่พอจะเข้าใจได้แต่ทว่าวัสดุที่จำเป็นสำหรับการจัดวางอาคมมีไม่น้อยและยังมีราคาแพงอีกด้วย ท้ายเล่มยังมีวิชาลับที่เรียกว่าวิชาสื่อวิญญาณแนบมาด้วยสือมู่ดูอย่างคร่าวๆดูเหมือนจะเป็นวิชาลับที่คล้ายกับการทำสัญญา ศิษย์อาจูวิชาสื่อวิญญาณนี้คืออะไรสือมู่ดวงตาเป็นประกายถาม อาคมอัญเชิญก่อนหน้านี้คือการอัญเชิญสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นมายังโลกของเราแต่หากต้องการให้สิ่งมีชีวิตนี้กลายเป็นสัตว์วิญญาณก็ต้องใช้วิชาสื่อวิญญาณเพื่อทำสัญญาทาสกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกอัญเชิญมามิฉะนั้นเมื่อเครื่องหมายพลังจิตเดิมสลายไปก็จะไม่สามารถสัมผัสถึงอีกฝ่ายได้อีกเมื่อทำสัญญาแล้วในการอัญเชิญอีกฝ่ายมาในอนาคตก็ไม่จำเป็นต้องจัดวางอาคมแล้วสามารถอัญเชิญได้โดยตรงด้วยพลังของสัญญาแต่หากต้องการให้สิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นอยู่ข้างกายก็ต้องใช้พลังจิตอย่างต่อเนื่องและการใช้พลังจิตก็แตกต่างกันไปตามคอว หามแข็งแกร่งของอีกฝ่ายหากเจ้าสามารถเลื่อนขั้นเป็นจอมเวทระดับหลิงได้ในสักวันหนึ่งก็จะสามารถเก็บสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอไว้ข้างกายได้นานๆเหมือนข้าศิษย์อาจูอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อย เป็นเช่นนี้นี่เอง สือมู่ก็พลันเข้าใจในครั้งนี้ แต่ข้าต้องเตือนเจ้าไว้ว่าสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นส่วนใหญ่ดื้อรั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้พวกมันทำสัญญาทาสกับเจ้าอีกอย่างหากไม่มีเรื่องอื่นแล้วเจ้าก็กลับไปเถอะ ข้ายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำศิษย์อาจูเตือนอีกครั้งแล้วก็ไล่ออกไปอย่างไม่เกรงใจหันหลังเดินเข้าไปด้านใน สือมู่โค้งคำนับเล็กน้อยกล่าวขอบคุณแล้วเก็บสมุดกลับเข้าไปหันหลังเดินจากไป บทที่เก้าสิบแปดโครงกระดูกเจ้าเล่ห์ โลกวิญญาณมรณะ ท้องฟ้ายังคงเป็นสีเทาเมฆดำหนาทึบลมบ้าหมูพัดแรงดุจคมมีด เมื่อมองผ่านกลุ่มเมฆขึ้นไปเบื้องบนก็ยังคงเป็นความมืดมิดไร้ขอบเขตทำให้รู้สึกกดดันอย่างยิ่ง ใกล้เนินเขาอันรกร้างแห่งหนึ่งโครงกระดูกมนุษย์ที่มีเพียงแขนเดียวและร่างกายที่แตกหักกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆกระดูกหลายส่วนบนร่างของโครงกระดูกหายไปและมีรอยร้าวรุนแรงหลายแห่งโดยเฉพาะบริเวณซี่โครงเกือบจะทำให้ร่างกายของมันขาดเป็นสองท่อน ทุกย่างก้าวที่โครงกระดูกก้าวออกไปร่างกายก็จะส่งเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กราวกับจะแตกสลายในไม่ช้า แต่ถึงกระนั้นโครงกระดูกแขนเดียวก็ยังคงเดินหน้าต่อไปทว่ามันจะหยุดพักเป็นระยะระยะทุกครั้งที่เดินไปได้ระยะหนึ่งมันก็จะเงยหน้ามองดวงจันทร์สีแดงเลือดทั้งสิบสองดวงบนท้องฟ้าพลางดวงไฟสีเขียวสองจุดในเบ้าตาที่มืดมิดก็กระพริบช้าๆไม่รู้ว่าเดินไปนานเท่าไหร่ ในที่สุดโครงกระดูกก็มาถึงเนินดินสีดำแห่งหนึ่ง มันมองสำรวจไปรอบๆอยู่พักหนึ่งแล้วก็กำลังจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางหนึ่ง ในขณะนั้นดินโคลนข้างเท้าของมันก็พลันแยกออกเงาสีขาวเส้นหนึ่งก็พุ่งออกมามันคือหนอนประหลาดสีขาวขนาดเท่าแขนราวกับงูอ้าปากที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคมกัดเข้าที่ข้อเท้าของโครงกระดูกแขนเดียว ดวงไฟสีเขียวในเบ้าตาของโครงกระดูกแขนเดียวสั่นไหวเล็กน้อยทว่ามันกลับหยุดชะงักยอมให้หนอนประหลาดกัดเข้าที่ข้อเท้าของมัน ร่างที่ขาวอวบอ้วนของหนอนประหลาดบิดไปมาอย่างบ้าคลั่งพยายามกัดฉีกอย่างสุดกำลังส่งเสียงดังน่าขนลุกราวกับต้องการกัดกระดูกของโครงกระดูกให้ขาดแล้วกลืนกิน ทว่าในชั่วพริบตาถัดมาร่างของโครงกระดูกแขนเดียวก็พลันโค้งลงแขนเดียววาดผ่านเป็นเงาด้วยความเร็วที่ไม่อาจคาดคิดคว้าเข้าที่ครึ่งหลังของหนอนประหลาด ซีดเสียงเบาๆดังขึ้น โครงกระดูกแขนเดียวออกแรงกระชากอย่างรุนแรงหนอนประหลาดไม่ทันคลายปากร่างกายก็ถูกฉีกขาดเป็นสองท่อนอย่างแรงอีกข้างหนึ่งยังคงห้อยอยู่ที่ข้อเท้าของโครงกระดูก การเคลื่อนไหวต่อเนื่องชุดนี้รวดเร็วราวสายฟ้าแลบยากที่จะจินตนาการได้ว่ามาจากโครงกระดูกที่กำลังจะแตกสลาย และการกระทำที่ดูเหมือนไม่หลบหลีกก่อนหน้านี้ยิ่งราวกับเป็นการวางกับดักไว้โดยเจตนา โครงกระดูกแขนเดียวอ้าปากหายใจเข้าเบาๆกลุ่มแสงสีเขียวขนาดเท่าเมล็ดถั่วก็ลอยออกมาจากซากของหนอนประหลาดโครงกระดูกอ้าปากแล้วกลืนมันลงไป ดวงไฟสีเขียวในเบ้าตาของโครงกระดูกแขนเดียวสั่นไหวเล็กน้อยสว่างขึ้นเล็กน้อยร่างกายก็ปรากฏหมอกสีดำจางๆชั้นหนึ่ง บริเวณที่หมอกสีดำสัมผัสรอยร้าวบางส่วนบนซี่โครงของมันก็เริ่มเล็กลง หมอกสีดำก็ค่อยๆจางลงเรื่อยๆจนกระทั่งหายไป ดวงไฟสีเขียวในดวงตาของโครงกระดูกสั่นไหวสองสามครั้งจากนั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความเร็วที่เชื่องช้าเช่นเดิมราวกับว่าเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่ได้เกิดขึ้นเลย สือมู่จากที่พักของศิษย์อาจูแล้วก็กลับมายังเรือนหินของตนเองในไม่ช้า ปิดประตูห้องลงสือมู่นั่งลงในดวงตาฉายแววตื่นเต้นเล็กน้อย การทดลองที่เขาร่วมกับศิษย์อาจูในครั้งนี้ทำให้เขาได้สัมผัสถึงความมหัศจรรย์ของโลกจอมเวทวิญญาณและจากการลองครั้งนี้ดูท่าว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะกลายเป็นจอมเวทวิญญาณก็ไม่น้อยเลยทีเดียว เพียงแต่ค่าใช้จ่ายของจอมเวทวิญญาณดูเหมือนจะน่าตกใจยิ่งกว่าจอมเวทประเภทอื่นแม้แต่ด้วยความเร็วในการหาเงินของเขาในตอนนี้ก็ดูเหมือนจะรับมือได้ยาก สือมู่เงียบไปครู่หนึ่งหยิบสมุดเล่มบางๆเล่มนั้นออกมาจากอกแล้วพลิกดูอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ จากนั้นเขาก็หาปากกาและกระดาษมาแล้วเริ่มคำนวณอย่างละเอียด ผลลัพธ์ของตัวเลขที่คำนวณออกมาอย่างคร่าวๆทำให้เขาตกใจอย่างมาก หากต้องการจัดวางอาคมอัญเชิญนี้อย่างน้อยก็ต้องใช้เงินสี่แสนตำลึงและยังไม่รวมถึงกรณีที่จัดวางผิดพลาด สือมู่หัวเราะอย่างขมขื่นแล้วเก็บสมุดกลับเข้าไป เมื่อไม่กี่วันก่อนยันอักขระชุดของศาลาเซียนหลิงได้ส่งมอบไปแล้วและมีเงินเข้าอีกก้อนตอนนี้เงินในตัวเขามีเพียงประมาณสามแสนตำลึงเท่านั้นยังขาดไปอย่างน้อยหนึ่งแสนตำลึง บวกกับการฝึกฝนวิชาเวทมนต์และวิชาปราณพยัคฆ์เทวะของเขาในตอนนี้ล้วนต้องใช้เงินสนับสนุนย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดฝึกฝนเพื่อการอัญเชิญ สือมู่ถอนหายใจดูท่าว่าช่วงนี้คงไม่ต้องคิดเรื่องอัญเชิญโครงกระดูกตัวนั้นแล้ว เขาครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วก็หยิบขวดพิษจินหลีซีออกมาอีกครั้ง ในเมื่อยังไม่สามารถอัญเชิญโครงกระดูกได้ก็จัดการเรื่องดาบดำเหล็กอุกกาบาตเสียก่อนดีกว่า เมื่อมีพิษจินหลีซีแล้วการยกระดับดาบดำเล่มนี้ให้เป็นอาวุธเวทมนต์ก็เป็นไปได้แล้วแต่เรื่องนี้เขาไม่สามารถทำได้คนเดียวต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าผิง ด้วยสถานะปรมาจารย์อัครเวทของเขาในตอนนี้เชื่อว่าเจ้าผิงคงไม่ปฏิเสธเพียงแต่ว่าจะแกะสลักยันอักขระชนิดใดลงบนดาบดำก็ยังคงต้องพิจารณา สือมู่คิดเช่นนั้นก็หยิบม้วนหยกคัมภีร์อัครเวทวิเศษออกมาแล้วพลิกดูยันอักขระต่างๆบนนั้นอย่างละเอียด สามวันต่อมาร้านตีเหล็กเจ้า ห้าห้าสิบน้องสือเก่งกาจจริงๆใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็ได้พิษจินหลีซีมามากมายขนาดนี้จินหลีซีตัวนั้นเป็นสมบัติของศิษย์อาจูเมื่อก่อนพวกเราพรรคหลีฮั่วต้องใช้ความพยายามมากมายกว่าจะได้พิษมาเพียงเล็กน้อยเจ้ากลับได้มาขวดใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างง่ายดายน่าชื่นชมน่าชื่นชม ในห้องรับแขกภายในร้านตีเหล็กเจ้าผิงมองขวดกระเบื้องในมืออย่างละเอียดพลางกล่าวชื่นชม ข้าเพียงแค่บังเอิญช่วยศิษย์อาจูเล็กน้อยเมื่อสองสามวันก่อนจึงได้มาเท่านี้เมื่อมีพิษขวดนี้แล้วก็สามารถลองยกระดับดาบนี้ให้เป็นอาวุธเวทมนต์ได้แล้วเรื่องนี้ยังคงต้องขอให้ศิษย์พี่เจ้าช่วยสักหน่อยสือมู่ยกถ้วยชาขึ้นจิบชาเล็กน้อยแล้วยิ้มกล่าว แน่นอนไม่มีปัญหาอยู่แล้วดาบเหล็กอุกกาบาตเล่มนี้มาจากมือของข้าข้าเองก็อยากจะสร้างมันให้เป็นอาวุธเวทมนต์ด้วยมือของตัวเองเจ้าผิงพยักหน้าตกลงโดยไม่ลังเล เมื่อสือมู่มาครั้งนี้ก็ได้นำยันอักขระจำนวนมากที่เจ้าผิงเคยร้องขอมาด้วยแล้ว ยันอักขระจำนวนมากขนาดนี้หากให้ปรมาจารย์อัครเวทคนอื่นทำอาจต้องใช้เวลาเป็นเดือนจึงจะสำเร็จแต่สือมู่ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้เจ้าผิงมีความตั้งใจที่จะดึงสือมู่เข้ามาร่วมด้วยยิ่งขึ้นไปอีกหลายส่วน เลือกวันดีไม่สู้เจอวันเหมาะเรามาเริ่มกันเลยเถอะศิษย์น้องตามข้ามาเจ้าผิงลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปด้านใน ทั้งสองคนมาถึงเรือนหินแห่งหนึ่งในไม่ช้าที่นี่คือห้องเตาหลอมของร้านตีเหล็กมีพื้นที่ไม่เล็กนักประมาณยี่สิบจ้างมีเตาหลอมสิบกว่าเตาจัดเรียงกันเตาหลอมแต่ละเตากำลังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟอันโชติช่วงทั่วทั้งเรือนหินแผ่ความร้อนสูงระอุออกมา ในขณะนี้ชายฉกรรจ์หลายคนกำลังตีอาวุธอยู่ในเรือนหินเสียงปิ้งปิ้งปังปังดังไม่ขาดสาย ชายฉกรรจ์เหล่านี้เห็นเจ้าผิงและสือมู่เดินเข้ามาก็พยักหน้าทักทาย เจ้าผิงไม่สนใจคนเหล่านี้พาสือมู่เดินไปยังด้านในสุดของเรือนหินเข้าไปในห้องหินที่ปิดมิดชิดแห่งหนึ่ง นี่คือห้องเตาหลอมส่วนตัวของข้าดีกว่าห้องเตาหลอมด้านนอกเล็กน้อยเจ้าผิงกล่าวพลางผลักประตูเข้าไป สือมู่เดินตามเข้าไปก็รู้สึกได้ถึงคลื่นความร้อนระอุพุ่งเข้าใส่หน้าประตูห้องเตาหลอมด้านหลังก็ถูกเจ้าผิงปิดลงอีกครั้ง ห้องหินนี้มีพื้นที่ไม่ใหญ่ตัวห้องสร้างจากหินสีดำที่ดูไม่ออกว่าเป็นวัสดุชนิดใดภายในห้องมีเตาหลอมหนึ่งเตาแต่ก็เล็กกว่าเตาหลอมด้านนอกมาก ทว่าเปลวไฟที่พวยพุ่งขึ้นมาจากเตาหลอมนี้กลับมีสีขาวบริสุทธิ์จางๆอุณหภูมิที่แผ่ออกมาก็สูงกว่าด้านนอกมากแม้แต่อากาศเหนือเตาหลอมก็ยังเป็นคลื่นจางๆในห้องหินนอกจากเตาหลอมและแท่นตีเหล็กแล้วก็ไม่มีสิ่งของอื่นใดอีก บทที่หนึ่งร้อยอาวุธเวทมนต์สำเร็จ สือมู่ข้อมือพลิกกลับพู่กันเวทก็พลันจรดลงบนดาบดำเหล็กอุกกาบาตอีกครั้ง ศิษย์น้องสือหรือว่าท่านยังต้องการซ้อนทับอีกครั้ง เจ้าผิงพึมพำอย่างไม่เชื่อ สือมู่เงียบไม่ตอบการเคลื่อนไหวในมือของเขามั่นคงและลื่นไหลความเร็วในการวาดกลับเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวหลังจากนั้นไม่นานการซ้อนทับยันอัครครั้งที่สามก็สำเร็จลง จากนั้นเขาก็ไม่ลังเลแม้แต่น้อยเริ่มทำการซ้อนทับครั้งที่สี่ อุณหภูมิของดาบดำเหล็กอุกกาบาตค่อยๆลดลงสีก็เปลี่ยนจากแดงเพลิงกลายเป็นสีแดงเข้ม สือมู่ข้อมือกระแทกแรงๆแล้วแกะสลักเส้นสุดท้ายลงไปอย่างรวดเร็วความแข็งของผิวหน้าดาบดำได้เพิ่มขึ้นมากทำให้การแกะสลักยากขึ้นมาก บนแท่นตีเหล็กดาบดำเหล็กอุกกาบาตที่เกือบจะกลับเป็นสีดำสนิทบนคมดาบยันอัครเปลวเพลิงก็พลันเปล่งแสงสีแดงหมุนวนแล้วก็ค่อยๆจางหายไป นี่คือการซ้อนทับยันอัครครั้งที่ห้าในที่สุดก็สำเร็จลงอย่างราบรื่นก่อนที่ความแข็งของดาบดำจะกลับคืนมา แต่ในตอนนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำ จากยันอัครเปลวเพลิงบนตัวดาบก็มีเส้นสีแดงเส้นหนึ่งลากยาวไปจนถึงบริเวณด้ามดาบ ซือมู่หยิบขวดพิษจินหลีซีออกมารินพิษลงไปสองสามหยดตรงปลายเส้นสีแดง ซีซีดเสียงดังขึ้นครู่หนึ่งผิวหน้าดาบก็ถูกกัดกร่อนจนเกิดหลุมตื้นๆซือมู่หยิบศิลาวิญญาณธาตุไฟออกมาจากอกอย่างคล่องแคล่วแล้วฝังมันลงไปในหลุมเล็กๆจากนั้นข้อมือเขาก็หมุนอย่างรวดเร็วสร้างเส้นวิญญาณหลายเส้นรอบศิลาวิญญาณธาตุไฟ หึ่งหึ่งหึ่ง ศิลาวิญญาณธาตุไฟพลันเปล่งแสงสีแดงจางๆออกมาราวกับเลือดที่ไหลไปตามเส้นสีแดงเข้าสู่ยันอัครเปลวเพลิงสิบสองอัครเวทบนตัวดาบ ตูม เสียงดังสนั่นตัวดาบดำก็ปรากฏแสงเพลิงสีแดงเพลิงชั้นหนึ่งขึ้นมาแต่แล้วแสงเพลิงบนตัวดาบก็มืดลงยันอัครเปลวเพลิงก็กลับคืนสู่สภาพเดิม สีหน้าของซือมู่ก็ดีใจมาถึงตอนนี้การซ้อนทับยันอัคระก็ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วดาบดำเหล็กอุกกาบาตก็ทะยานเข้าสู่ระดับอาวุธเวทมนต์แล้ว ศิลาวิญญาณธาตุไฟเม็ดนั้นเป็นแหล่งพลังงานวิญญาณของยันอัครเปลวเพลิงด้วยพลังเวทมนต์ของซือมู่ในตอนนี้ก็พอจะกระตุ้นยันอัครเปลวเพลิงที่ซ้อนทับกันห้าชั้นได้อย่างหวุดหวิดแต่หากฝังศิลาวิญญาณลงไปย่อมสามารถแสดงพลังได้มากกว่า อาวุธเวทมนต์ในมือของผู้ฝึกยุทธขั้นโฮเทียนไม่สามารถแสดงพลังได้มากนัก เพราะพลังปราณแท้จริงของผู้ฝึกยุทธขั้นโฮเทียนคุณภาพต่ำเกินไปไม่สามารถกระตุ้นการทำงานของยันอัครบนนั้นได้เลยต้องอาศัยศิลาวิญญาณที่ฝังอยู่บนอาวุธเวทมนต์เท่านั้น เพียงแต่ศิลาวิญญาณมีค่ามหาศาลหากไม่ใช่ผู้ที่มีสถานะพิเศษหรือมีทรัพย์สินมากมายผู้ฝึกยุทธขั้นโฮเทียนไม่กี่คนนักที่จะใช้อาวุธเวทมนต์ในการต่อสู้ ต้องรอจนกว่าผู้ฝึกยุทธจะเลื่อนขั้นเข้าสู่ขอบเขตขั้นเซียนเทียนคุณภาพของพลังปราณแท้จริงจะเพิ่มขึ้นอย่างมากจึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นพลังเวทมนต์ผ่านอาคมและกระตุ้นการทำงานของยันอัครบนอาวุธเวทมนต์ได้โดยตรง เจ้าผิงตะลึงจนตาค้างไปแล้วกับการที่สือมู่สามารถซ้อนทับยันอัครห้าชั้นบนดาบเหล็กอุกกาบาตได้ในคราวเดียว ในตอนนี้เขายังคงจ้องมองยันอัครเปลวเพลิงบนดาบยาวสีดำอย่างไม่วางตาครู่หนึ่งเขาก็ถอนหายใจยาวแล้วกล่าวกับสือมู่ด้วยความยินดีและประหลาดใจ ได้ยินมานานแล้วว่าศิษย์น้องสือเชี่ยวชาญในวิธีแห่งยันอัคระวันนี้ได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วช่างน่าทึ่งจริงๆศิษย์พี่เจ้ากล่าวเกินไปแล้วสือมู่หันกลับมายิ้มเล็กน้อยสีตาของเขากลับคืนสู่สภาพปกติแล้ว ตามที่ข้ารู้มาศิษย์จอมเวทฝึกหัดบางคนที่เป็นช่างตีอาวุธโดยเฉพาะการจะซ้อนทับยันอัครสองชั้นสำเร็จได้ก็ถือว่าโชคดีอย่างยิ่งแล้วอาวุธเวทมนต์ที่ซ้อนทับยันอัคระสามชั้นขึ้นไปนั้นมีน้อยมากไม่ต้องพูดถึงการซ้อนทับยันอัคระห้าชั้นรวดเดียวเหมือนศิษย์น้องสือเลยคำพูดของเจ้าผิงอดไม่ได้ที่จะแฝงด้วยความประจบสอพลอเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะมองดาบดำที่ยังไม่เย็นสนิทด้วยสายตาที่ลุกโชนอีกครั้ง สือมู่ยิ้มเล็กน้อยความสามารถที่เปลี่ยนไปของดวงตาทำให้เขามีอัตราความสำเร็จที่น่าทึ่งในเรื่องของการซ้อนทับยันอัคระหากไม่ใช่เพราะเวลาจำกัดคาดว่าหากซ้อนทับอีกหลายครั้งก็น่าจะมีความมั่นใจที่จะสำเร็จได้ เมื่อพลังของอาวุธเวทมนต์มีความสัมพันธ์โดยตรงกับยันอักขระที่สลักอยู่ยันอัครเปลวเพลิงเป็นเพียงยันอักขระระดับต่ำที่สุดแม้จะซ้อนทับห้าครั้งพลังก็ยังห่างไกลจากอาวุธเวทมนต์ที่สลักยันอักขระระดับสูงเพียงครั้งเดียวมากนัก แน่นอนว่าดาบเหล็กอุกกาบาตในตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นอาวุธเวทมนต์ระดับต่ำทั่วไปที่จะเทียบเคียงได้อีกต่อไปแล้วนี่เพียงพอแล้วสำหรับการต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกยุทธขั้นโฮเทียน หนึ่งข้าต่อมาดาบดำเหล็กอุกกาบาตบนแท่นตีเหล็กก็เย็นสนิทแล้ว บนคมดาบมีการสลักอัครเวทสีแดงเข้มสิบสองตัวอย่างชัดเจนราวกับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติราวกับเส้นเลือดที่ไหลเวียนอยู่บนคมดาบทำให้ดาบดำแผ่กลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายจางๆออกมา แสงในดวงตาของสือมู่ก็วับหนึ่งเขากำด้ามดาบแล้ววางมันลงราบกับพื้นตรงหน้า เป็นอาวุธเวทมนต์ชั้นเยี่ยมที่หาได้ยากจริงๆน้ำหนักของดาบดำเหล็กอุกกาบาตบวกกับพลังระเบิดชั่วพริบตาของยันอัครเปลวเพลิงห้าชั้นศิษย์น้องได้ดาบเล่มนี้ไปความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เจ้าผิงมองดาบดำเหล็กอุกกาบาตด้วยความอิจฉาเล็กน้อย หลังจากยกระดับเป็นอาวุธเวทมนต์มูลค่าของดาบดำก็เพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ทว่าเจ้าผิงก็เป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมาเขาเพียงแค่อิจฉาเล็กน้อยเท่านั้นไม่มีความคิดอื่นใด ศิษย์น้องสืออยากลองทดสอบพลังของมันดูหรือไม่เจ้าผิงกล่าว ดี คิ้วของสือมู่เลิกขึ้นเล็กน้อยเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมากพยักหน้าตอบ ดาบดำเหล็กอุกกาบาตเล่มนี้เป็นอาวุธที่เขาพึงพอใจที่สุดจนถึงตอนนี้และเขาก็อยากจะลองทดสอบพลังของยันอัครเปลวเพลิงบนนั้นด้วย ห้าห้าสิบน้องสือตามข้ามาข้างหลังร้านของข้ามีสนามฝึกเป็นที่สำหรับให้ลูกค้าทดลองอาวุธโดยเฉพาะเจ้าผิงหัวเราะแห่ๆพาสือมู่ออกจากห้องเตาหลอมมายังลานกว้างด้านนอกแห่งหนึ่ง บนลานกว้างมีหุ่นไม้ที่หุ้มด้วยแผ่นเหล็กจำนวนมากและมีหินขนาดยักษ์เท่าครกหลายก้อนบนนั้นมีรอยดาบและกระบี่ที่ทิ้งไว้ลึกตื้นไม่เท่ากัน สือมู่รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเขาส่งเสียงคำรามยาวเท้าแต่พื้นร่างทั้งร่างก็พุ่งเข้าสู่สนามฝึกในทันทีใช้ดาบอย่างรวดเร็วราวลมแสดงวิชาดาบวายุนภาทีละกระบวนท่า ดาบดำเหล็กอุกกาบาตที่หนักห้าร้อยชั่งในมือของเขาเบาราวกับไร้น้ำหนักเคลื่อนไหวไปตามร่างกายก่อให้เกิดลมหมุนเป็นทาง ค่อยๆวิชาดาบของสือมู่ก็เร็วขึ้นเรื่อยๆดาบดำเหล็กอุกกาบาตก็แปรเปลี่ยนเป็นเงาสีดำหมุนวนอยู่ข้างกายเขา โดยไม่รู้ตัวสือมู่ก็รู้สึกจิตใจปลอดโปร่งวิชาดาบวายุนภาถูกใช้ต่อเนื่องกันอย่างเป็นธรรมชาติและคล่องแคล่วจนในที่สุดทุกการยกเท้าและยื่นมือก็ล้วนมีเงาของวิชาดาบวายุนภาแฝงอยู่ ในใจของเขาก็พลันรู้สึกร้อนรุ่มพลังปราณพุ่งจากทั่วร่างกายเข้าสู่สมอง หา สือมู่ตวาดก้องดาบดำเหล็กอุกกาบาตฟันออกไปทางขวางเงาดาบก็สั่นสะเทือนวูบหนึ่งแล้วก็พลันแปรเปลี่ยนเป็นแสงดาบสีดำคลุมเครือสิบสามสายคมดาบอันรุนแรงที่พลุ่งพล่านราวภูเขาและทะเลก็พลันแผ่กระจายออกไปเจ้าผิงที่ยืนอยู่ไกลๆตกใจอย่างมากอดไม่ได้ที่จะถอยหลังไปหนึ่งก้าว สิบสามดาบในหนึ่งลมหายใจ สือมู่ดีใจอย่างมากวิชาดาบวายุนภาสของเขาก้าวหน้าไปอีกขั้น ในที่สุดก็บรรลุขอบเขตขั้นสมบูรณ์สิบสามดาบในหนึ่งลมหายใจ ก่อนหน้านี้เขาอาศัยผลของยันกายเบาจึงสามารถบรรลุได้หวุดหวิดแต่ตอนนี้ในที่สุดเขาก็ฝึกฝนวิชาดาบนี้จนสมบูรณ์แล้ว เคร้งเคร้งเคร้ง คลื่นดาบสิบสามสายฟาดฟันเข้าใส่เนินหินจำลองขนาดใหญ่เสียงอื้ออึงดังขึ้นก้อนหินยักษ์ก็พลันแตกสลายกลายเป็นเศษหินหลายสิบก้อนกระจัดกระจายไปราวกับฟาง ฮือฮือเสียงลมพัดดังขึ้นทั่วทุกทิศทาง หนึ่งในนั้นหินขนาดเท่าครกก้อนหนึ่งก็พุ่งเข้าใส่สือมู่แต่ศีรษะ แสงในดวงตาของสือมู่ก็วาบหนึ่งพลังเวทมนต์ในกายพลันไหลทะลักเข้าสู่ดาบดำเหล็กอุกกาบาต ยันอัครเปลวเพลิงบนดาบดำก็พลันสว่างจ้าขึ้นแสงเพลิงสีแดงเพลิงชั้นหนึ่งก็ปรากฏขึ้นห่อหุ้มตัวดาบทั้งหมด สือมู่ตวัดเบาๆแขนสะบัดดาบดำก็แปรเปลี่ยนเป็นแสงเพลิงสีแดงเพลิงพุ่งเข้าฟันใส่ก้อนหินยักษ์ที่กำลังพุ่งลงมาอย่างรุนแรง โครมครืน เสียงดังสนั่น ก้อนหินยักษ์ขนาดเท่าครกก็พลันระเบิดออกกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยลอยกระจัดกระจายไปทั่ว สือมู่เท้าแตะพื้นถอยหลังไปสองสามก้าวหลบหลีกเศษเล็กเศษน้อยที่ลอยกระจัดกระจายไปแล้วก็เก็บดาบลงยืนนิ่ง ดี ชุดวิชาดาบของศิษย์น้องสือช่างยอดเยี่ยมพลังของยันอัครเปลวเพลิงก็ช่างน่าทึ่งจริงๆแต่การโจมตีครั้งสุดท้ายนั้นศิษย์น้องยังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดใช่หรือไม่เจ้าผิงปรบมือพลางหัวเราะเดินเข้ามาอย่างช้าๆสือมู่พยักหน้าเพียงแค่ฝึกซ้อมวิชาดาบเขาย่อมไม่ใช้พลังทั้งหมดเพียงแค่กระตุ้นยันอัครเพียงชั้นเดียวเท่านั้น ดีไม่ผิดเพี้ยนเป็นดาบที่ดีจริงๆในขณะนั้นเสียงที่แหบแห้งเล็กน้อยก็ดังมาจากนอกสนามฝึก Fiction World ขอขอบคุณผู้ฟังที่สมัครสมาชิก วี ไอ พี ช่องของเรา และขอขอบคุณผู้ฟังที่ได้กด Subscribe ติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง